ครับผมมา เบิ่งหน่อนี่พี่น้อง หน่อแรกแหกหมาน สิเต่างามบ่นี่พี่น้อง มื้อนี้มาสวยๆแหน่นะครับผม มาสวยๆแหน่เด้อครับ ไปตลาดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาช่วงสวยๆแหน่แดดออกแล้วพี่น้อง นะ อุ้ยเต่างามอยู่ตัวครับ อุ้ยพุ่นนะ ขาวๆพี่น้อง นางดินครับ ขาวๆเลย สุดยอดเลยครับผม อลังการงามแต่เช้าครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ ตอนนี้อยู่ข้างในครับ นี่ครับ อีกเตางามๆครับผมนะ ออกถุงมือใหม่พร้อมพี่น้อง สีฟ้าอย่างดีอย่างจ้าบครับผม อย่างจ้าบเลย ปาดปาดโทพี่น้องเมืองนอนี่ครับผม ปื้ย ลายขาวๆงามๆครับ อุ้ย นะครับผม ปาด ปุ่น อุ้ย นางดิน ขาวๆงามๆ สุดยอดความอลังการครับผม อุ้ย นอนี่แกงคือสีหวานจ่วยๆพี่น้อง โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วครับ ไปเมืองนอนี่ครับ นอไล่ๆพี่น้อง อุ้ย มีขวยหมดพร้อม หมดก็แตก อืม โอ้ย หมดก็แตกพ่อหมดพี่น้องเอ้ย หมดนี่กัด ถึงคันถึงเจ็บด้วยพี่น้องนี่ หมดแตกสนั่นเลยครับ โอ้ยพุ่นนะ เตาตุปุพี่น้องอาดเมืองตัวนี้พี่น้อง หนุ่มน้อยมาสวกเข็นแต่ปลาย สวกมึงก็นะพี่น้องสินองามบ่ เด่นนอนั่งดินงามๆบ่นะครับผม เอ้ย มาได้สายมื้อนี้พี่น้องโอ้ย ปื้ยพุ่นนะ นอนั่งดินงามๆขาวๆครับผม สุดยอดเลยครับ หืม อิหยังอ่ะคือปวดโลด ได้ล่ะ โอ้ย น่ะ เห็นบ่ครับโอ้ย สวกมากกับปวดโลดเกือบปลายขาดบ่ล่ะ เอ้ย เกือบปลายขาดครับผม มึงกันดู ปาดหนอนั่งดินงามบ่ครับ อุ้ย บิ๊กบ่น้อ บิ๊กบิ๊กบึมบึม ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งบ่ครับผม ปืดเปิดปาดปาดปาด หนอนั่งดิน เอ้ย ปาดพูนะ นะครับ นอไหม โอ้ย ทองคำในดินครับผม สุดยอดเลยครับ อุ้ยลายขาวๆ เหลืองอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ย นอมุกมุกครับนางดินมุกมุกงามๆเลย สุดยอดเลยครับ ปาดนอนี่คืนเหี่ยวครับ คืนยาวไปเห็นหน่อไม้ส้มครับผม โอ้ยนอพอดีเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลย ลำแดงๆใหญ่ๆครับ อุ้ยพุ่นนะ มึงอุ้ย ลำบักใหญ่หนึ่งครับ นะครับนอนนี่เห็นแตะปลายอีกแล้ว โผล่แค่ปลายนะครับ โอ้นี่ก็ปลายมาใหม่พี่น้องสองหนอครับผมปุ้ย โอ้ขาวจั๊วเลยครับ ขาวจั๊วเลยพี่น้องขาวจั๊วเลย พุดพุด สองหนอนี่หนอยาว โอ้ยหนอนี่ขาวจั๊วเลยครับ มาซับครับผม อืม นางดินขาวขาวป๊าดพูนะ โอ้ย จะเป็นขาวครับพี่น้อง ต้มนี่หวานจ่วยๆครับผมแกงแซ่บครับ นอนางดินขาวๆเลยครับผม ไปสับอีกหนอยาวพี่น้อง อุ้ย อุ้ยพุ่นนะ นางดินอีกแล้วขาวขาวพี่น้องเอ้ยหนอลายๆขาวๆงามๆครับ สองหนอหมองนี้ครับผม หนอเหี่ยวอีกแล้วพี่น้อง เป็นหน่อไม้ส้มครับผม เป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุงครับ เอาไปหนึ่งครับ พุ่นนะ ลำแบบนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มจักเฮ็ดหน่อไม้ส้มงามครับผม ครับผมนี่ครับสรุปผลงานการหาหน่อไม้ของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับหมานคือเก่าครับผมหนุ่มน้อยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ